ระวังนะลูก นี่เวลามานามาอะไรผมก็จะสอนให้เขาเรียนรู้แบบนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องกำกับดูแลนะครับผม อันตรายมากเลยเวลาเด็กเล่นน้ำแต่ว่าเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม อยู่ตรงนั้นนะลูก
ขึ้นไม่ได้
เปิดน้ำก่อน
เปิดด้วย
เปิดแล้วดิ พอแล้วพอแล้วลูก เปียกแล้ววันนี้เราโอ้ ลื่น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 เอาขึ้นไป ไป
โอ้รองเท้า
อู้รองเท้า
เรือ
อันตรายมากนะครับผมเด็กเนี่ยต้องดูอย่างใกล้ชิดเลย ถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเด็กมาประจำนะครับผมนาเนี่ยมาตลอดเลย ก็ว่าจะมาทำกระท่อมอะไรอยู่ที่นี่นะครับผมแต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะเลยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อนาคตก็ต้องมาอยู่ ที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่นะครับผมเรียบง่ายดีแบบ
โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะอยากเล่นน้ำอยากลงน้ำตรงนี้
เงียบสงบนะครับ ผมก็อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย เป็นชีวิตที่ฝันไว้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาดูนานะครับผม หลังจากที่ฝนตก ก็ออกรวงแล้วนะครับผม ประมาณน่าจะ กลางพฤศจิกาก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ปีนี้ก็พอได้กินนะครับผมนาข้าวแต่ว่างามสู้ปีก่อนไม่ได้
สองหนึ่ง
เพราะว่าปีก่อนนะฝนดีกว่าต้นข้าวจะสูงกว่านี้นะครับผมปีก่อน
หนึ่งสอง สี่
ปีนี้นี้ แล้งนานหน่อย ฝนก็เพิ่งมาตอนหลังๆแล้วนะครับ ก็
หนึ
มีปนหญ้าไปด้วยนะค่รับนี่ข้าว
ง
ถ้าของงามจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มีหญ้าปนเลยนะครับเขาจะมีแต่ข้าวล้วนๆเลยแต่ว่าปีเนี้ย
สอง สา ม
ฝนทิ้งช่วงนาน
สี
หญ้าอะไรก็แซมข้าวด้วย
่ ห้า
วันนี้ก็จะมาดูน้ำที่นานะครับผมจะปล่อยน้ำออกด้วยเพราะว่า จะแช่ไว้นานไม่ได้เพราะว่าเวลา ข้าวสุกแล้วจะเกี่ยวยากนะครับรถเกี่ยวลงไม่ได้ทำให้ติดแต่ถ้าปล่อยน้ำออกแล้วน้ำเขาแห้งอ่ะทำให้เกี่ยวง่าย
อะไร
เอาเดินมาเลยไป มา ตามพ่อมา มีหญ้าด้วยครับนี่เห็นไหมหญ้านี่แซมข้าวถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยข้าวจะงามมากเลย
แต่ถ้ามีญาติแล้วจะเป็นยังไง
ถ้ามีหญ้าเยอะข้าวก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตเต็มที่ ปกติทุกปีเนี่ยจะมีแต่ข้าวล้วนๆเลยปีนี้นี่แซมหญ้าด้วย
ฮะ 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 ดูนี่นะ
ไหน โอ้เก็บดอกหญ้าเล่นนะลูก
ไม่ ไม่อยากเล่น
<laughs> มา
เหมือน
เอา รถหกล้ม
ได้เก็บดอกหญ้ามาสองอัน
มา มาลูกมาเดินตามพ่อมา บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผมนี่ ยาวหน่อย
เพราะ ต้องอยู่ตรงนี้
ไป
นะ
เดี๋ยวจะเปิดน้ำไล่ออกจากนาก่อนนะครับผมเวลาข้าวสุกจะได้แห้งพอดีเลย
เดี๋ยวเล่นนะ เล่นนะกันให้
เขาก็เริ่มใส่เม็ดแล้วแหละเนี่ย
โอ๊ย นี่ก็ไม่ให้
เอาลูกขยับไปตรงนู้นนิดนึงเดี๋ยวพ่อจะขุดนี้หน่อย
นี่เราทำแบบนี้
แค่ไหม
เดี๋ยวพ่อจะเปิดน้ำลงเนี่ยให้ทางนู้นเขาต่ำฝั่งนี้สูงนะครับต้องไล่น้ำลงไป
คนไร
ถ้าเราไม่ไล่น้ำเนี่ย
คันคัน
เดี๋ยวจะมีฝนมาอีกแล้วทำให้ข้าวนะครับผม
โอ๊ยรองเท้ามันติดอะไร
ล้มแล้วก็ ข้าวอาจจะรวงข้าวอาจจะจมน้ำแล้วก็ทำให้ไม่ใส่เม็ดนะครับ
โอ๊ย
เลยต้องเปิดน้ำออกหน่อย
คันไร
ไหนมดกัดวะ โอ้มดแดง มดคันไฟกัดวะลูก โอ้โห
บอกว่าหนูมองไฟ
เอาขี่พี่โอ๊ตก่อนเดี๋ยวพ่อจะเปิดน้ำตรงนี้ก่อน ขี่คอพี่โอ๊ตสิขี่ได้ไหม
มาได้ไหม
อ่ะพ่อจะขุดดิน
ไหนตรงไหน
ตรงนี้ก่อน
ไปเจอละอ่ะ
หอยเชอรี่เหรอ
นี่เจอตรงนี้ นี่มา
หายเจอได้หอยเจอรี่
อืม เปิดน้ำไล่น้ำก่อน
ไปไหม ไปไหม
ฮะเปิดได้ยัง ไล่น้ำนะ ทุกปีไม่ได้มาเปิดน้ำ เวลาเกี่ยวจะยากหน่อยจะมีน้ำน้ำขังอยู่รถลงยาก อีกอย่างเวลามีน้ำขังแล้ว
อะไรพ่อ
พอเวลารถลงเนี่ย รถเขาเกี่ยวปุ๊บ
เฮ้ย
ต้นข้าวนี่ก็จะจมน้ำนะครับผม
อะไรน่ะพ่อ
ต้นข้าวที่เป็นฟางที่เพิ่งเกี่ยวจมน้ำแล้ว เราจะใช้ไปเลี้ยงวัวไม่ได้ฟางจะเน่า ก็เลยต้องเปิดน้ำออกให้แห้ง เก็บถอยลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ไส้เดือนลูก
ไฟเดือนมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเรา
ไส้เดือนก็อยู่ในดินนั่นแหละ
เดี๋ยวมาไหม
ไม่กลัวไส้เดือนเหรอ
ไม่กลัว
เอาปล่อยน้องไปไปลูกไส้เดือนลูก ไหนดู อ๋อลูกไส้เดือนลูกปล่อยไป
มา
ปล่อยให้เข้าไปนั่นแหละ
ไป
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวพ่อจะได้ไปขุดโดนเขา
บายบายไฟเดือน
ถอยก่อนปล่อยเปิดน้ำก่อนถอย ถอยก่อนลูก เปิดน้ำก่อน
พอไหม
ฮะ
พอไหม
อะไร
เล่นได้
ดอกหญ้า
แล้วก็ดอกหญ้าแล้วก็หมู
เล่นไป เมื่อก่อนเด็กพ่อก็ชอบเก็บเล่นอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วตอนพ่อโตแล้วพ่อเคยเล่นไหม
ใช่ ก็เล่นเล่นเหมือนเดิมแหละ
หรอทำไมพ่อไม่เล่น
ใช่ ทำงานอยู่เล่นยังไม่ได้
เขาเล่นอย่างนี้นะพ่อ
ทำนาก็มีไม่ นาผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมีไม่กี่ไร่เองแค่ได้กิน
พ่อ พ่อเขาเล่นอย่างนี้กันนะ รถ ไป เก็บไว้ นึง
เป็น
ไปเยอะ
ที่นาของพ่อแบ่งไว้ให้นะครับผม
ไปไหม
ๆไป
ทำนี่
พี่
เยอะๆ
เดี๋ยวโดนไปไหม
น้องหลายคนก็ แบ่งกันก็ได้กัน
ไปมา
พอได้ทำกิน
ไปมาทางนี้มา
โอ้ยไปเจอละ
เนาะ จะเปิดไร่นา
ไปลงน้ำไปเถอะ
อืมเทียบดูเพราะ
นี่เดี๋ยวน้ำก็ไหลเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวไปดูล็อกนู้นต่อจากล็อกนู้นมาอีก ไล่ไปทีละล็อก อ้าวมีคนมาใส่เบ็ดด้วยเนี่ยเบ็ดใครแล้วเนี่ย นี่ โอ้เขาลืมเก็บ นี่ครับผม มีคนมาใส่เบ็ดด้วยใส่แล้วลืมเก็บ ต้องเอาไว้เก็บไว้เดี๋ยวเวลาเรามาเกี่ยวข้าวหรือเวลาคนเดินจะเตะเอาเบ็ดนะครับเนี่ย อันตรายมากเลยฝากไว้นี่แหละ นาที่นี่ไม่ได้ใช้ยานะครับผม ปลาอะไรก็ธรรมชาติ
เขาก็อยากเลี้ยงปลา
อยากเลี้ยงปลา นู้นนะที่สระก็มีลูกเดี๋ยวเรามีเงินเราไปขุดสระเนาะขุดสระแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะ จะมีสระอยู่ข้างล่างนะครับผม สระเก่าแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับขุดไว้
ฮะ
ตอนนี้เขาก็เริ่มถมดินอะไรถมแล้วก็สระจะตื้นหน่อย
ฮะ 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 ฮะตอนพอไม่อยู่แล้วแก ไปดูย่าเราข้าวไม่ขึ้นแล้วก็เจอปลาด้วย
เจอปลาด้วย
เราแม่บอกว่าให้เอาไปปล่อยแล้วแกก็เอาไปปล่อยแล้วมันลื่น
อ๋อมันลื่นแล้วเนาะปลา
แล้วแกก็จะเอาไปปล่อยแล้วมันไม่ลื่นแล้ว
ไม่ลื่นแล้วได้ปล่อยไหม
ก็แล้วแก แล้วแกก็ปล่อยลงน้ำเลย
ได้ปล่อยลงน้ำไหม เก่งมากลูก นี่ครับเวลาผมไม่อยู่เขาก็จะมานากับแม่เขา ช่วงก่อนที่ช่วงฝนแรงนะครับผมมาดูนาแล้วน้ำแห้ง น้ำลดปลาก็เลย ไม่มีน้ำนะครับ เขาเห็นปลาก็เลยจับปลาไปปล่อยที่สระที่มีน้ำนะครับผม ผมไม่อยู่เขาก็มาบ่อย ก็จะมีสระอยู่นู่นนะครับสระข้างล่างคือเป็นสระเก่าแล้วแหละ
โอ้หอยเชอรี่
สระนี้ก็เริ่มทับถมแล้วนะครับผมเก็บน้ำไม่ค่อยได้เยอะ ก็ตั้งใจไว้ว่า จะเก็บเงินแล้วก็มา
ฮะ
ให้รถเขามาลอกสระให้ใหม่นะครับ
ฮะ ฮะ
เพราะว่าอนาคตก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่นะครับ
ฮะ จะปล่อยหอยเชอรี่ลงน้ำ
เวลาที่เรา ไม่ได้เป็นทหารแล้ว ใช้ชีวิตยามที่ ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับผมมา ขุดสระเลี้ยงปลาอะไร แต่ว่าที่นี่ช่วงหน้าแล้งสำคัญเลย
เพราะอยากตับปลากินนะ
จะแห้งแล้งน้ำจะไม่ค่อยมีนะครับช่วงหน้าแล้งยิ่งช่วง ตั้งแต่เดือนกุมภาไปนะครับผมจะแห้งแล้งไปเลย บางพื้นที่แห้งแล้งเจาะน้ำก็ไม่ออกนะครับ แต่บางที่ก็เจาะออก ผมก็ว่าจะมาทำเกษตรพอเพียงที่นี่แหละแล้วก็จะ เจาะน้ำบาดาลนะครับผม ใช้แบบระบบโซลาร์เซลล์นี่แหละตอนนี้ ผมก็ตั้งใจว่าอยากได้ บ่อน้ำบาดาลที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม มีบ่อมีอะไรที่กักเก็บน้ำเพราะว่าหัวใจสำคัญของการทำเกษตรเลยก็น้ำนี่แหละครับสำคัญเลยถ้าเรามีน้ำ
ฮะก็เจอหอย
ปลูกอะไรก็ง่ายหมดนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้สักก้อนแล้วก็มา
ฮะ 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 ฮะก็เจอหอย
ใช้ทำทุนนะครับผม
ปล่อยลงน้ำเลย
ฮะ อ๋อ ไว้ไปลูกหอยเชอรี่เนี่ยแล้วบาดมือ หอยเชอรี่อันนี้เขาโดนนกกินแน่เลยเนี่ย เปลือกเขาวางไว้ข้างนี่แหละ ตั้งใจไว้นะครับผมได้ทุนสักก้อนก็ว่าจะมา ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะหน่อย ตอนนี้ก็กำลัง เก็บเงินอยู่ครับผมได้เงินก็จะมาทำแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอา
ฮะ
สำคัญเลยก็น้ำนี่แหละสำคัญที่สุดเลยถ้ามีน้ำอะไรก็ง่ายหมด
ฮะ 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 ฮะก็ได้ตังค์แล้ว
ครับ ได้ตังค์
ใช่
ตังค์อะไรล่ะลูก
ก็ตังค์ของแม่ที่แม่ให้มาจากเกมไง
แม่ให้กี่บาท
ให้เยอะเลย
เยอะเลย
ใช่
อ๋อ แม่เขาให้ตังค์เขานะครับผม เวลาไปซื้อของมีตังค์เหรียญตังค์อะไรก็ให้เขา เก็บไว้ในกล่องเก็บเงินนะครับเนี่ยสอนให้เขารู้จักเก็บเงินแต่เด็กก็เหมือนพี่ชายเขาเนี่ยแหละ มีเงินก็จะเก็บใส่ออมสินไว้นะครับ มีออมสินคนละใบกัน
พ่อก็อยากได้ที่ใส่ตังค์ใหม่
อะไรนะ
ก็อยากได้ที่ใส่ตังค์ใหม่ ก็จะเอาไป้ใส่ตังค์
โอ ใส่อันนั้นให้เต็มก่อนลูกใส่ให้เต็มก่อนเดี๋ยวพ่อค่อยซื้อให้ใหม่เนาะ
เหรอ
ใช่เก็บให้เต็มก่อนเต็มแล้วค่อยซื้ออันใหม่
แต่แม่พ่อก็ใจดี
จะได้เยอะๆ
ดาดาพี่เอาไหม
พี่โอ๊ตเอาไหม ของพี่โอ๊ตยังไม่เต็มเลยใช่ไหม ให้เต็มก่อนเดี๋ยวซื้ออันใหญ่ๆเลย ไปไปดูตรงโน้นไป
เดี๋ยวเก็บขอขอเอาอันใหญ่ๆเลย
มันจะมืดก่อน ใหญ่ๆเลยเหรอ
ใช่
เก่งมากลูกเรามีตังค์ก็ต้องเก็บไว้ใช่เปล่า
เพราะหอยเชอรี่
เราอยากซื้ออะไรแล้วก็ซื้อได้หมด
ไปก่อนเลย
มันถอนหญ้าออกให้มันเต็มเลย
ลุยไปล่าง
ถอนรถไหนที่ไม่ได้ข้าวเนี่ยไม่ได้ข้าวสวย
พี่อ่ะ ดีใจอ่ะ
กอใหญ่อย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ใครไปทำข้าวเก็บโลออกใครไปทำข้าวไปเต่าลม
เหรอ
ฮะ
โห
สามสอง
นี่แหละเอา
ไปล่าง
เดี๋ยวนี้เรายืนตรงนี้ เอานั่งลงลูก เปิดน้ำข้างในนะครับผมตรงนี้ติดต้นยูคา ยูคานี้ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วไม่ใช้ประโยชน์แล้วครับเนี่ย ไม้ตรงหน่อย บางทีก็ตัดเอาไปต่อคอกวัวนะครับผม ถ่ายพยายามที่ยาวๆหน่อย
รองเท้าตกเลย
ยืดเวลาเหรอ
ไป
เอามาเลย เอาไปตรงนี้แหละ
เวลาพ่อไม่อยู่ก็มาดูตลอดนะน้ำใช่ไหม
เอามาเลย
ข้าวแน่นดี
รองเท้าตกเลย
นี่นะ มาพ่ออุ้มไหม โอ้ถือจอบ เอาขี่คอเลยตรงนี้มีหญ้าเจ้าชู้ เดินไม่ได้เดี๋ยวติดกันเพาะเลย
สวยหญ้าอะไร
อันนี้ก็ นาของญาตินะครับผม ถ้าข้าวสวยก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยมีหญ้าแซมนะครับผม ส่วนฝั่งนี้นาของผมเนี่ย จะมีต้นหญ้าด้วย มองนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ข้างในในเนี่ยจะมีหญ้าแซมด้วยยิ่งตรงกลางนู้นนะครับผม มีหญ้าเยอะเลย ไปเดี๋ยวไปเปิดน้ำตรงนู้น หญ้าจะชูเยอะเลย
พอบางทีก็เจอหอย
ยกขาเก้งลูก นะ จะเห็นแบบนี้เห็นไหม นี่ครับผมเห็นไหมจะมีหญ้าแซมขึ้นด้วยเหลืองๆเนี่ย ถ้ามี
จะจะจะมืดแล้ว
ถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยมีแต่ข้าวเนี่ยจะสวยงามมากเลย รวงจะใหญ่ พอได้กินครับปีนี้
ก็จะมืดแล้วกลับบ้านก่อนนะ
โอ้ยกลับบ้านแล้วยังไม่เปิดน้ำเลยลูก เอาลงก่อน เอาลูก ลงไปเปิดน้ำไปลูกเปิดได้ไหมตรงท่อเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดน้ำตรงนี้ครับผมท่อน้ำ
แล้วขุด หญ้าไหม
ฮะ
ขุดหญ้าไหม
พูดแล้วเนาะนี่พอจะเปิดน้ำออกไล่น้ำไปเดี๋ยวได้แห้งเร็ว เดี๋ยวเวลาเกี่ยวก็จะได้ ไม่ต้องมีน้ำขังตรงนี้ก็เป็นท่อที่ปิดไว้ เปิดออกเลย น้ำไหลแล้ว
เห็นอะไร
อ่า ไหลน้ำไปเลย
นี่คืออะไร อะไรสี
เชื่อคุณพ่อทำไม
ถือก่อน ตรงนี้นี่เป็น กระสอบ ใส่ดิน นี่ ปิดน้ำจะ
ฮะอันนี้มันต้นน้
กระสอบใส่ดินแล้วก็ปิดน้ำไว้
ำต้นน้ำ
เอา
แค่ไปชุบ
มีต้นหญ้าเนี่ยถอดออกเลย
พอกระเจอย่าเธอชุบ
ต้นข้าวเนี่ยได้ โอเค ข้าวมันด้วย
โอ้นี่
แม่นี่ยาจะชุบ พอกระเจอยาจะชุบ
น่าจะพูดแล้วลูก
เจ๊ดูน้ำไหม เจ๊ดูน้ำไหม
สองสามวันนี้ก็ฝนตก
ที่เวลาเราจะเล่นยาจะมันออกมาก่อน
ช่วงนี้ ชาวนาก็เริ่มเปิดไร่น้ำแล้วนะครับผม
แล้วเราก็จะ
ก็ต้องไล่ตามกันไป
การ ออก เสร็จแล้วเราก็จะดึงออกมา นี่ ต่อไปเราก็จะทำการ
นี่
ทำอย่างนี้ ต่อไปเราก็ ทำการ นี่แล้วก็จะดึงเลย ดึงให้ไปถึงที่เลย นี่เล่นได้ไหมยาเจ้าชู้
ให้ดูน้ำไหลมันตัวใหญ่เยอะ
อืม
น้ำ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 
เอาเก็บมา หันหน้ามาให้กล้องดู
เกมมาตรงนี้มันมีน้ำ
นี่ครับผมสระของผมเอง
มานี่
อยากลงน้ำจัง
น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ถ้าน้ำลึกเนี่ยปลาจะเยอะ
ผมไม่จะดีฟังมั้งครับ
เพราะว่า
อยากลงน้ำ
อืม
เป็นสระเก่านะครับผมเมื่อก่อนลึกมากเลยสระนี้เป็น
จังกลัวรองเท้าเปียกได้กลัวนะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผม
พอดูนี่นะ เดี๋ยวเล่นยาดู
น้ำก็ไหลลงดินก็จะถมไปเรื่อยๆทำให้บ่อตื้น
เด็กน้
น้ำไม่อยู่นี่
เพราะว่าถ้าได้ทุนก็จะมาลอก
เห็นหน่อยนะน้ำ
ขึ้นอีกนะครับเอาดินออกแล้วก็
ขอลงไปในน้ำหน่อยนะ
จะได้เก็บน้ำได้เยอะแล้วก็จะเลี้ยงปลาด้วย
ำไปแล้วไม่ต้องไปตรงนั้น
ขอเล่นตรงนี้หน่อยนะ
ปกติปลาธรรมชาติก็จะ เยอะนะครับผมปลาจากนาเองแหละเวลา
เบบี้ชักตืดตืดตืดเบบี้ชักตืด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 เบบี้ชัก
นาข้าวน้ำแห้งปุ๊บปลาก็จะมารวมอยู่ในนี้แหละ บาง บางบ่อเขาก็ขายนะครับแต่ว่าผมไม่เคยขายเลย ว่าจะขายก็ปล่อยธรรมชาติเขานี่แหละ มีลูกมีหลานนะครับเวลาฝนตกมาเขาก็ออกมาอยู่ในนาข้าวเหมือนเดิม ปลาเนี่ยถ้าอยู่ในบ่อนี้แล้วตัวใหญ่เขาจะประจำตลอดนะครับเขาจะไม่ค่อยไปหรอก
ก๊อฟ ช่วยดึงแกหน่อย ดึงแกขึ้นมาหน่อย
เพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนบ้านเขา เคยปล่อยปลาบูไว้ในเนี้ย หลายปีนะครับผมพอเรามา มาจับเอาแหมาหว่านดูนะครับผม ปลาบูนี่ตัวเป็นกิโลเลยนะครับผมหลายปีเขาจะไม่ทิ้งบ่อจะอยู่ประจำเลย เป็นบ่อธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นบัวที่ปลูกไว้เองนะครับผมก็ขึ้นเอง เอาไปแกง แกงส้มนะครับผมและแกงใส่ปลาทูเนี่ยอร่อยมากเลย บัวธรรมชาติไปเรามืดแล้ว เก็บมาลูก หัวมาเล่นแต่น้ำเลยเอา ถือจอบหน่อยเดี๋ยวพ่อจะให้ขี่คอขึ้นมา น้ำลึกระวังน้ำลึกระวังระวังระวัง โอ้ย
ออกมาเลย
ต้องระวังน้ำนะครับผมเด็กเนี่ยอันตรายมากเลยอยู่นี่ต้องกำกับดูแลนะครับต้องอยู่อย่างใกล้ชิดเลย อันตรายมาก เอาขี่คอเลยไปลูก
แกตกน้ำเมื่อกี้
ระวังเวลาพ่อไม่อยู่นะห้ามเด็ดขาดลงน้ำเข้าใจไหม
ทำไม
แซมแบบนี้แหละ เห็นไหมครับผมมีหญ้าแซมขึ้นแบบนี้แหละเนี่ย ถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยถ้าข้าวล้วนๆเนี่ยได้เยอะเลย คือถ้าเรากำจัดได้ก็คือลงมาถอนเอา หรือไม่ก็ตัดช่วงที่เขา กำลังเป็นต้นขึ้นอยู่ครับตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่แต่ว่าไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ บางปีเนี่ยที่หว่านใหม่ๆมีข้าวขึ้นแซมกับหญ้าเนี่ยเขาจะตัดเลยตัดหญ้าให้วัวด้วย
อยากเล่นน้ำ
พอฝนอะไรมามีน้ำเขาก็จะขึ้นใหม่เลยนะครับไม่มีหญ้าเลย
อยากเล่นน้ำตรงไกลๆ อ๋อ อยากเล่นน้ำตรงไกลๆตรงนั้นนะมีแค่อยากเล่นน้ำตรงไกลๆทำไม
แต่ปีนี้ไม่ได้ตัด เล่นไม่ได้ลูกอันตรายน้ำลึก
อยากเล่นตรงนั้นมีแคปเตอร์ด้วย
ไป ห้ามลงน้ำเด็ดขาดเลยไป
ต้องให้คนผู้ใหญ่ช่วยเหรอ
นั่นแหละต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยมีผู้ใหญ่ห้ามเด็ดขาดเลยถึงมีผู้ใหญ่ก็ห้ามลงอันตราย
พ่อก็อยากลงน้ำนี้หน่อยแล้วกลัวชายบอก อยากลงน้ำอยากลงน้ำจริงๆ
เดี๋ยวตรงนี้แหละให้เขาไล่น้ำไปครับไม่ทัน
เพราะนั้นนายอย่ายืดเรื่องนี้นะกระเป๋า
เปิดถอย เขาปิดไว้หรือเปล่าเนี่ย เปิดน้ำตรงนี้มีท่อท่อเล็กอยู่ นี่ก็เปิดน้ำเลย
ไหนท่อเล็ก
นี่ไง
มาถอยเอาขาถอยหน่อย
เดี๋ยวเอามือล้วงดูก่อน นี่เปิดน้ำไปเลย นี่ ระวังนะลูก นี่เวลามานามาอะไรผมก็จะสอนให้เขาเรียนรู้แบบนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องกำกับดูแลนะครับผม อันตรายมากเลยเวลาเด็กเล่นน้ำแต่ว่าเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม อยู่ตรงนั้นนะลูก
กินไม่ได้
เปิดน้ำก่อน
เปิดด้วย
เปิดแล้วดิ พอแล้วพอแล้วลูก อันตรายมากเลยน้ำน้ำไหล เอา น้ำไหลแล้วแหละ ขึ้นไป เปียกแล้ววันนี้เราโอ้ ลื่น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 เอาขึ้นไป ไป
โอ้รองเท้า
อู้รองเท้า
เรือ
อันตรายมากนะครับผมเด็กเนี่ยต้องดูอย่างใกล้ชิดเลย ขึ้นไปลูกไป
ตอนนี้น่าจะดีนะ
มีลูกหลานนี่ก็ต้องระวังเรื่องน้ำให้ให้ดีนะครับผม ลูกหลานก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมเรื่องน้ำเนี่ย ไป
ถ้าไม่มีลูกหลานต้องทำยังไงเพราะ
ขึ้นไปเสร็จแล้ว ฮะ
ถ้าไม่มีลูกหลานต้องทำยังไง
โอ้มีลูกหลานทำยังไงมีลูกหลานก็ต้องดูแลลูกหลานเลยเนาะ ไปปวดน้ำทะลุเดี๋ยวมืดไป นี่ก็เริ่มมืดแล้วไป เดินไป
ไม่รู้หรอ
ครับไป
ขอลงน้ำก่อนได้ไหม
โอ้ไม่ต้องลงแล้ว
ไหม ถ้าลงไปดูอะไรเฉยๆ
แม่หอยเชอรี่เห็นไหมเนี่ย ลอยไปหอยเชอรี่เยอะอยู่
ตรงนี้ด้วย
อันนั้นฝาหอยไหม ลอยไปอ๋ออันนั้นหอยเขานั่นแล้ว เหลือแต่เปลือก ไปไป ทำหน้าไปก่อนรถถือจอบแล้ว เอาแบกน้องก่อนมาพอแบกแล้วเร็ว
อันนี้ด้วย
นานเล่นน้ำมาพอแล้วเปียกแล้ววันนี้ อึ๊บ
เขาก็อยากลงน้ำอีกอยากเล่นน้ำ
อ่า ไม่ต้องเล่นแล้วลูก
ก็อยากเล่นน้ำไง
วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม บรรยากาศเย็นๆนาข้าวก็แบบนี้แหละ
ถ้าตอนเย็นพ่อกลับเหรอ
พอกลับพรุ่งนี้ตอนเย็นลูก
แล้วพ่อกลับตอนเย็นๆเหรอ
ใช่ก็ต้องไปนั่งรถที่ในอำเภอในตัวเมือง
เหรอ
พอจองตั๋วไปแล้ว
แล้วจองก่อนแล้วพ่อจะไปทำงานตอนนี้เลยได้ไหม
ตอนนี้ไปไม่ได้ยังเหลืออีกพรุ่งนี้นั่นแหละค่อยไป
ตอนตอนเช้าไปไหน
ตอนเช้าก็อยู่บ้านเก็บข้าวของเก็บอะไรเตรียมตัว เพราะว่าตอนเช้าไม่มีรถลูกต้องไปตอนเย็นตอนมืดตอนมืดจะมีรถ
มันไม่จะมีรถเหรอ
ใช่ นี่ก็มืดแล้วนะครับผม เปิดน้ำไปแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มืดแล้วนะครับ พี่โอ๊ตก็รออยู่นู่นเลย
โอ้ยเจ็บขาเจ็บขาเจ็บ
เป็นไรเจ็บขาล่ะ เจ็บหมดแหละ ถ้าได้อยู่บ้านเองผมก็จะมาหาใส่เบ็ดอะไรนะครับเนี่ยใส่เบ็ดปลาอะไรพอได้กินอยู่ปลาธรรมชาติ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะกลับไป ทำกับข้าวกินก่อน วิถีบ้านๆเราก็แบบนี้แหละ บางทีก็กินข้าวมืดหน่อยเพราะว่ากลับจากนาอะไรก็เย็นนะครับ เวลาว่างก็จะพาเด็กๆมาประจำนะครับผม
อีก
นี่ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเด็กมาประจำนะครับผมนาเนี่ยมาตลอดเลย ก็ว่าจะมาทำกระท่อมอะไรอยู่ที่นี่นะครับผมแต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะเลยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อนาคตก็ต้องมาอยู่ ที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่นะครับผมเรียบง่ายดีแบบ
โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะอยากเล่นน้ำอยากลงน้ำตรงนี้
เงียบสงบนะครับ ผมก็อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย เป็นชีวิตที่ฝันไว้แล้ว ครับวันนี้ก็มืดแล้ว
โอ้ยอยากลง
หาอยากลงน้ำไม่ต้องลงแล้วลูก
น้ำ ทำไม
มืดแล้ว
ก็อยากเล่นน้ำ
ไม่ต้องเล่นแล้วอันตรายลูกมืดเดี๋ยวค่อยมาเล่นวันหลังเนาะ
แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวพ่อค่อยพามาแต่ถ้าพ่อไม่อยู่หรือแม่ไม่อยู่เนี่ยห้ามลงน้ำเด็ดขาดเข้าใจไหม
แล้ว
เดี๋ยวตกน้ำไปนี้
เดี๋ยวแก้ขอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพระไม่อยู่แก้ขอลงน้ำนี่นะ
แย่เลย ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลูกน้ำลึก
น้ำนี้
ไม่ได้เลยน้ำลึกนะ
มัน
วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาเด็กๆไปทำกับข้าวกินหิวข้าวแล้ว
คงเชื่อ
กลับบ้านกันเลยใช่ไหม
อยากจะไปบักยังไงให้เยอะก็ไป ไปยังไงไปยังไง บอกว่าต้องไปกับรถ ต้องให้รถรถพาไปให้ถูกถูกถูก
เอาร้องให้จบลูกร้องอีก
อยากจะไปงูนี่กักกักไปเห็นเอาไปเราไปก็ไป ก็ไปก็ก็ไป แล้วก็จะไปไปไป บอกว่า ให้ให้ถูกถูกถูก
อ๋อเพลงแต่งเองเหรออันนี้แต่งเองเลยเหรอเพลงเนี้ย
ก็เพลงไง
โอ้เก่งมากเลยลูกบทเพลงปิดท้ายก่อนกลับบ้านนะครับผม เพราะมากเลย
ให้เดี๋ยวทำอ่า
อยู่บ้านก็ชอบร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับนี่ พูดเก่ง ไปเราไปกลับบ้านกัน
ก็ชอบร้องเพลงคอฟฟิ่งกับเพลงรักซื้อแกง
เออมีเพลงซดซื้อแกงอีก ครับผม วันนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวพาเด็กๆไปทำกับข้าวกินก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
มืดแล้วไปไป
มากลับบ้านกันเลย
กลับบ้านกัน